ทีนี้ เรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันมีประเด็นแบบนี้นะ มันมีประเด็นที่ ตอนนี้ในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากเรื่องภูมะเขือที่จังหวัดอุบลราชธานี ประเด็นก็คือว่า มีข้อมูลมีคลิปเผยแพร่กันว่าทหารกัมพูชาเนี่ยได้บุกรุกขึ้นไปที่ภูมะเขือซึ่งเป็นเขตแดนของไทยอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี ขึ้นไปก่อร่างสร้างฐานที่มั่น นะคำว่าภูมันอยู่สูงอยู่แล้วไง นะ คลิปที่ผมดูเนี่ยแล้วมีสำนักข่าวบางสำนักเนี่ยเอาไปเล่นเป็นประเด็นตอนนี้คนติดตามกันเยอะมากเลยเนี่ยนะ มีรถแบ็คโฮรถขุดด้วยมันขึ้นไปได้ยังไง นะคำถามก็คือว่า ถ้ามันเป็นจริงเราปล่อยให้กัมพูชาเข้าไปแบบนี้ได้อย่างไรแล้วทางการไทยรัฐบาลไทยกองทัพไทยได้ดำเนินการอะไรบ้าง ในจุดนี้คืออันนี้คนถามมาเยอะจริงๆนะ นี่ก็จะเป็นงานแรก อีกงานหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากไปยังโฆษกของกระทรวงกลาโหมซึ่งมีรายงานว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย นะ ซึ่งตอนนี้กระทรวงกลาโหมเป็นกระทรวงที่แปลกประหลาดมาก ทั้งที่มีภารกิจสำคัญสูงสุดคือเรื่องความมั่นคงของชาติไม่มีรัฐมนตรีว่าการ สาเหตุที่ไม่มีก็ไม่มีคำอธิบาย มีแต่ข่าวออกมาว่าจะรอนายพลอีกคนหนึ่งที่จะพ้น ไอ้กำหนดข้อห้ามนะหลังจากเป็นสวเนี่ยต้องพ้นระยะเวลา2 ปีถึงมามีตำแหน่งทางการเมืองใหม่ได้ เขาเก็บเก้าอี้ว่าการไว้รอนายพลท่านนั้น นะ ประเด็นคือ มันแปลกประหลาดไหมอ่ะเอาแหละเรื่องนั้นเราว่ากันไปแล้ว ทีนี้คนที่ดูแลตอนนี้ดูแลรักษากระทรวงกลาโหมสั่งการมีอำนาจในการบริหารราชการกระทรวงกลาโหมก็คือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับก็ ช่วงนี้เนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงเรื่องการสื่อสารเรื่องการประชาสัมพันธ์กันให้มันดูดีให้มีความคล่องตัวมากขึ้นรับฟังเสียงพี่น้องประชาชนมากขึ้นอะไรทำนองนี้ ล่าสุดก็มีรายงานข่าวว่าจะมีการตั้งโฆษกกระทรวงกลาโหมคนใหม่ นะครับคาดว่าจะเป็นพลเรือตรีสุรสารคงศิริปัจจุบันท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็เป็นโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาฝ่ายความมั่นคงจะมานั่งตำแหน่งโฆษกกระทรวงกลาโหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องชี้แจง คืออย่าปล่อยให้โซเชียล ขยายความต่อไปถ้ามันไม่จริงมันก็จะเสียต่อเรื่องของภาพลักษณ์ของกองทัพแต่ถ้ามันจริงเนี่ยมันก็ต้องตอบคำถามนะว่าแล้วยังไงครับ คือตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่า เรื่องแบบนี้ ประชาชนได้ฟังจากสื่อมวลชนสายทหาร ว่า จริงทหารก็รู้อยู่แล้วว่ามีผมไปดูรายการทีวีรายการหนึ่ง นะ สื่อมวลชนสายทหารเนี่ยท่านหนึ่งเนี่ยก็บอกจริงทหารนะรู้เรื่องพวกนี้นะแต่ทหาร ไม่อยากจะ อะไรอ่ะ ไปเข้าทางเขา นะคำถามคือไม่เข้าทางแล้วทำยังไงต่อครับ ไม่เข้าทางแล้วทำยังไงต่อหนึ่ง ต้องชี้แจงก่อนว่าสถานการณ์แบบนี้สถานการณ์ที่มันเป็นจริงเนี่ยคืออะไรคือผมเองก็ยังไม่อยากจะไปสรุป แต่ว่าต้องฟังจากทางการว่าสถานการณ์ที่เป็นจริงที่ภูมะเขือเนี่ยมันคืออะไร จริงหรือไม่ที่ทหารกัมพูชาขึ้นไปสร้างฐานปฏิบัติการยึดพื้นที่ข้างบน นะ ถ้าไม่จริงท่านก็ชี้แจงมาประชาชนก็จะได้สบายใจคืออย่าลืมว่าตอนนี้ประชาชนสนใจเรื่องข่าวสารที่ชายแดนไทยกัมพูชาสูงมากนะแล้วก็ทุ่มเทนะ น้ำจิตน้ำใจสรรพกำลังการสนับสนุนต่างๆให้กับทหารแสดงถึงความรักความผูกพันการให้กำลังใจกับกองทัพ แต่ไม่พอนะครับว่ากองทัพจะต้องทำก็คือ ให้ข่าวสารที่มันตรงไปตรงมาว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น นะแล้วเราทำยังไงไปบ้าง ที่พูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราต้องลบต้องถล่มกันมันก็ไม่ได้อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเราจะทำยังไงล่ะ จะทำยังไง หนึ่งเรื่องนี้เกิดจริงหรือเปล่าเรื่องภูมะเขือเนี่ย นะเขมรทำกระเช้าขึ้นจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน เอาวัสดุสิ่งของเข้าไปแล้วก็ไปทำไอ้ฐานบังเกอร์อะไรเพื่อไปยึดชัยภูมิอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ข่าวแบบนี้มันว่อนไปหมดแล้ว วัน ก็ฝากกระทรวงกลาโหมนะคนใหม่ที่ถ้าเข้ามารับหน้าที่นี่แหละนะก็เข้ามาชี้แจงหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะครับ